สวัสดีครับท่านสมาชิกมาพบกันหลังหวยออก1วันนะครับ เมื่อวานก็ บางท่านก็สมหวังบางท่านก็ผิดหวังนะครับนะอาจารย์ก็ให้ชุด หลังบ้านไปก็โอ้ยผิดหลักอีกแล้วครับนะให้817เน้นๆเลยครับแล้วก็867 ออก812ผิดหลักหน่วยอีกท่านแล้วท่านสมาชิกนะ แต่สูตรไอ้ชุดเดียวงวดที่แล้วไม่เข้าอันนี้ก็เข้าแค่2หลักนะท่านสมาชิกนะ สูตรนี้ก็ให้ไปแล้วนะครับนะ เดี๋ยวทำต่อให้นะท่านถามหาเยอะไอ้ชุดนี้อาจารย์นะเดี๋ยวทำต่อให้นะครับ งวดที่แล้วก็ผิดหลักเหมือนกันนะนี่ก็ผิดตัว7อีกแหละอาจารย์ก็ยังไปละเมอหลง7เลยท่านสมาชิกนะ ไปหลง7มากเลยงวดที่แล้วไปมั่นใจ7หลักหน่วยเกินไปนะครับ เลยผิดหวังนะครับเลยผิดหวังยังดีนะ ได้หวย สายลับมาให้ท่านสมาชิกก็บางท่านก็รู้บางท่านก็ไม่รู้นะครับเพราะมันหวยมันได้มาช้านะครับนะแต่วันนี้ให้ อาจารย์นิรนามก็ส่งมาช้านะครับ 11 โมงนะท่านก็ งวดนี้เลยติดต่ออาจารย์ดูนะครับนะถ้าได้มาไวก็ได้ให้ท่านสมาชิกนะไว้รับ ก็เข้ามา3งวดติด4งวดติดนะครับนะ งวดที่แล้วก็ได้2112กันไปนะครับหวยสายลับนะ ก็อาจารย์ก็มีหลายสายนะครับนะที่ประสานงานกันก็บางทีสูตรสู้ไม่ได้ก็ลองเอาสายอื่นด้วยนะครับนะเพราะหวยมันมีนอกมีในบางทีก็เราไม่รู้กันนะครับ หวยเขามาเขามีที่มานะครับไม่ใช่ว่าจะ ไม่ใช่ หวยเขาไม่ใช่ว่าเอาสูตรอย่างเดียวเขามีต้องมีที่สายเจาะด้วยนะครับนะ หวยพวกนี้เราต้องรู้สายนอกสายใน บางทีสูตรสู้ไม่ได้ แต่ทำเข้ามาดุยดุยดุยเวลาจริงไม่เข้าเห็นไหมเนี่ยดุยดุยดุยเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันเข้าหลักร้อยเข้าจริงหลักร้อยก็ให้ไปแล้วนะครับเนี่ยก็อันนี้เดี๋ยวทำต่อให้นะครับเนี่ยเรียงเบอร์ยังไม่ได้ไปนี่เลยนี่เรียงเบอร์เก่าที่ซื้อมาแล้วครับยังไม่ได้ถ่ายแต่ต้องไม่ใช่เรียงเบอร์นี้ไปถ่ายนะครับเรียงนี้ถ่ายไม่ได้มันจะ ลายเป็นไม่ได้อีกต้องเรียงเบอร์อีกแบบหนึ่งต้องไปถ่ายถึงได้นะครับนะถึงถ่ายถึงได้ นะครับ งวดนี้ อาจารย์ทำให้เรียบร้อยแล้วท่านสมาชิกก็ลองไปทำดูนะครับนะเดี๋ยวทำให้สดๆเลยนะครับว่าได้อะไรนะเอาเรียงเบอร์นี้ทำอันนี้ของงวดที่แล้วนะครับที่ได้8ตัวเดียวหลักร้อย ทำต่อเลยนะครับต่อให้เลยนะฮะ อันนี้9ใช่ไหมครับงวดนี้อันนี้เป็น3 3บวก2ครั้งก็ได้6 6มาใส่2ก็เป็น8 8มาใส่หลักร้อยนะครับ8มาใส่8ก็เป็น6ถูกไหมครับ 6แล้วก็มาใส่ นี่ครับ6บวก2ครั้งก็6มาใส่2ก็เป็น8อีก8มาใส่9เป็น7 7มาใส่3ก็เป็น0 0มาใส่ ตัวนี้ ก็เป็นอะไรครับ0มาใส่4ก็เป็น4ถูกไหมครับ4บวก5คงที่ก็เป็น9นะครับงวดนี้ได้9นะท่านสมาชิกนะ งวดนี้งวดใหม่นี่ครับได้9ว่าจะเดินต่อไหม <laughs> ไม่ใช่ว่าถูกงวดเดียวงวดที่2ไปเลยนะครับ <laughs> นะครับนะงวดนี้ได้9นะครับท่านสมาชิกงวดนี้ได้9นะ ได้9แต่หลัก10ไม่เอาแล้วล่ะมันผิดไปแล้วล่ะมันเดินแค่นั้นแหละ ถ้า<laughs> เอาจริงๆมันเดินแค่นี้ วันนี้มันเดินแค่นี้นะครับนี่งวดนี้ผิดเลย ถ้าเอาผิดเลยนะครับมันไม่สมบูรณ์สักที่ชุดเดียวชุดเดียวท่านจะมาชิกงวดไหนมันจะสมบูรณ์ให้นะ พอมันจะเข้ามันก็ผิดอีกหลักหนึ่งพอเข้าหลักร้อยบางทีเข้าหลักสิบหลักหน่วยไม่ผิดอีก <laughs> แต่สูตรนี้มันเดินนะแต่อาจารย์ไม่ได้จับอย่างนี้อาจารย์ไปจับ8 1 1 7อ่ะไปเอา7มากเกินไปกะว่างวดนี้จะผิดไม่ผิดนะครับงวดนี้ได้9นะ งวดนี้ได้9นะงวดใหม่ถ้าท่านชอบก็ลองไปทำดูนี่ มันเดินมาเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9งวดนี้งวดที่10ไม่รู้จะเดินต่อเลยคำแม่งคำแม่ง มันไม่สนสูตรใหญ่ท่านสมาชิกนะเดี๋ยวเอาสูตรใหญ่มาเทียบอีกทีนึง นะครับ ท่านชอบก็ลองไปดูนี่อันนี้เรียงเบอร์เก่านะลองไปทำดูได้นี่ต่อจากงวดที่แล้วท่านถามหาไอ้หลักร้อยตัวเดียวอะไรก็ดีเนี่ยมันมี2สูตรนะท่านสมาชิก เดี๋ยวให้ดู งวดนี้ไม่ตรงกันนะครับไปคนละแนว เนี่ย ไอ้นี้งวดที่แล้วก็ได้8คนละสูตรนะครับคนละสูตร คนละสูตรใช่ไหมเนี่ยคนละสูตรหรือสูตรเดียวคนละสูตรครับ คนละสูตรนะครับคนละสูตร เพราะอันนี้9บวก2ครั้งใช่ไหมครับเนี่ยอันนี้คนละสูตรครับคนละสูตร เดี๋ยวทำให้ดูอันนี้รู้สึกว่าจะได้5นะท่านจะไป นี่เทียบเลยนี่ครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ3 3 3ครั้งก็เป็น9 9มาใส่2เป็น1 1มาใส่6เป็น7 7มาใส่3 7มาใส่3นะก็เป็น0 0บวก5ก็ได้5 0บวก5นะครับได้5งวดนี้ได้5นะตัวนี้ได้5นะครับท่านสมาชิกนะตัวนี้ได้5งวดนี้นะงวดใหม่นี้ได้5นะครับ งวดใหม่ได้ให้ครับ เรียงเบอร์ยังไม่ได้ไปถ่ายนะครับนี่งวดใหม่นี้ได้5นะอันนี้งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วได้8เนี่ยไม่ตรงกันแล้ว ไม่ตรงกันแล้วก็ไอ้นี่ได้9 แต่อันนี้ได้5งวดที่แล้วได้8ได้8ตรงกันนั่นต้องมีสูตรผิดหรือผิดทั้งคู่ว่าไม่ยังไม่ทราบนะ เดี๋ยวต้องไปดูสูตรใหญ่อีกทีนะครับอันนี้ได้9นะครับ แต่อันนี้ได้5นี่ไอ้นี่ ได้5นะครับ ระหว่าง9กับ5นี่ อาจารย์ชอบ5มากกว่านะ เพราะว่า เดี๋ยวจะให้ดู นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกสูตร ทำไมว่านี่ไง ตัวเด่นที่ท่านชอบเหลือเกินท่านถามหา3ตัวมาตัวเคลียร์3หลักอันนี้ต้องเอาไปเคลียร์3หลักนะท่านจะพลิกเมื่อแล้ว925ไงอาจารย์ไปจับ5ที่ไปชุดวางชุดเดียวก็เสียวได้นี่ไง นี่อุตส่าห์วาง67เนี่ย67ก็คือ12นั่นเอง ไม่จับเองนะครับไปจับ67ไปมั่นใจ67รู้ว่าหวยพี่น้องนี่ฝันว่าหวยออกพี่น้องเขาบอกมาในมิตฝันมาเขียนให้ตัวนี้ มาตรงกับศูนย์ไงแต่ ไม่665เนี่ยหวยพี่น้องเขาบอกหวยออกพี่น้องอาจารย์ก็จำ67 6 6 5 6 7หวยพี่น้องเนี่ยแต่อันนี้ไปออก นี่ไปออกไอ้แต่เข้า6บอกว่าให้วิ่งบนล่างนะครับแล้วนี่ไง บอกให้ไปออกธกสเต็มๆเลย15ท่านสมาชิกจับทางอาจารย์ได้ บางทีอาจารย์ให้หวยใหญ่ท่านเขาเอาไปเล่นธกสบางทีจับธกสไปเล่นรัฐบาลเขาสลับกันอย่างนี้เขาถูกทุกงวดก็บอกได้หวยทุกอาจารย์ทุกงวดเขาบอก เขารู้ทางไงบางทีให้หวยใหญ่ออกหวยเล็กให้หวยเล็กออกหวยใหญ่เขาจะเอาตัวเด่นๆตัวนี้แหละไป แต่อาจารย์ว่าให้ชุดเดียวหลังบ้านนะวางให้ชุดเดียว15เลยไปออกธกสแต่ให้ข้างบนวิ่ง7นะหลังบ้านนะครับนี่ มันก็มานะครับนี่งวดใหม่ได้703นะครับต้องเคลียร์3ตัวนะงวดแล้วก็925 925ไปจับ5ไงก็เลยมาเป็นชุดนี้ นี่ก็มาจากสูตรนี่และอีกสูตรนี้ก็ไม่เคยผิดนี่692ก็ไปจับ6ไงไม่ได้จับ2มันจริงๆมันส่วน2กับ9 9 9มันดับ3หลัก9มันดับ3หลักที่สูตรที่ให้ดับ3หลักก็ให้ท่านสมาชิกไปแล้วนี่ไงงวดที่แล้วนี่ เนี่ยงวดที่แล้วนี่อันนี้อาจารย์ทำไมเข้าข้างเจ้ามืออ่ะก็นี่ไงเจ้ามือไงเข้าข้างเจ้ามือเพราะให้จะให้หวยเจ้ามือทำไมมันแม่นเหลือเกินใน9นี่ไงดับ3หลักไหมล่ะเนี่ย9ไม่มีสูตรนี้ก็บอกไปแล้วงวดที่แล้วไปดูคลิปเก่าได้นะครับนี่สูตรก็บอกไปแล้วงวดใหม่นี่ดับ4นะครับโอ้ยดับ2ดับ2 3หลักนะครับถ้าใครชอบก็เชิญ เพราะวันมาศูนย์มาอย่างนี้ก็ดูเดินตั้งหลายสิบงวดนะครับตัวเดียวตัวเดียว3หลักนะครับไม่ใช่หลักเดียวนะครับ3หลักสูตรนี้หายากนะสูตรไปดูได้นะครับนี่ไม่ได้หาง่ายๆนะครับตัวเดียวเนี่ยดับ3ตำแหน่งนะถ้าได้ได้7สูตรก็ดีจะได้เหลือหวย3ตัวเนี่ยงวดใหม่นี่2นะครับ และไอ้สูตรที่2งวดที่แล้วที่บอกว่ามันผิดไปครั้งเดียวนี่ไงผิดไปครั้งงวดนี้ครั้งเดียวนอกนั้น3หลักเหมือนกัน แต่เอา10หน่วยอาจารย์บอกเลยเอา3ไว้หน่อยงวดที่แล้วกายหาย3หลักเหมือนกัน3เท่ากับ3กับ9หาย3หลักงวดนี้ น่าจะอยู่อีกนะถ้าจะเหลือหวย8ตัวแล้วถ้าท่านมีสูตร ได้จากสำนักอื่นมาจากนักคำนวณอื่นมาท่านก็ตัดไปดินี่อาจารย์ให้ไปแล้ว2ตัวมันจะน้อยขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ งวดนี้อันนี้ได้ งวดที่แล้วดับ3นะครับอันนี้งวดที่แล้วดับ9เท่ากับ ได้2กับ4หายแล้วท่านสมาชิกนะเหลือหวยอยู่8ตัวแล้ว นะเหลือหวย8ตัวแล้วก็มาดูตัวเด่นไปสิ ดูตัวเด่นนี่ ตัวเด่นเห็นไหมไม่ชนไม่มี2กับ4ไม่มี2กับ4นะไม่มี2กับ4สูตรนี้ก็ไม่มี2กับ4ครับถ้าไอ้นี่มาได้1ตัว หรือมา2ตัวก็ได้ไอ้นี่มันไม่เกี่ยวกับ2กับ4เลยตัวเด่นครับงวดนี้ นี่581มาตัวแล้วก็703มาตัวไม่เกี่ยวกับ2ถ้ากับ2กับ4ตัดไปเลยนะท่านสมาชิกนะท่านอันนี้หวยเจ้ามือนะเจ้ามือชอบเลยกันเลยเนี่ยใครติดแต่2กับ4มาก็อุ้มอย่างเดียวเลยให้เพื่อนเนี่ยอุ้มเลยเพื่อนก็อุ้มอย่างเดียวหรือว่าแล้วอุ้ม3กับใคร ติด39เขาอุ้มมือโอ้ได้หลายตังค์นะ <laughs> เขาใจถึงเขามีตังค์ไงเจ้าของเขียงหมู <laughs> อุ้มเลยได้ตั้งเป็นแสนน่ะไม่ได้เป็นหมื่นนะ <laughs> ได้เป็นแสนก็บอกติด2ติด3ติด4กูอุ้มหมดแล้วก็ งวดนี้ให้เขาไปแล้วดิ2กับ4เขาอุ้มเลยนะใครให้ติด2ติด4มาเขาอุ้มมาเลย งวดแล้วติดบอกเขาว่าเขาชอบไงเขาชอบมาไปอุ้มนะครับท่านจะไปนี่ทำไมเข้าข้างเจ้ามือเหลือเกินนะมันก็เข้าข้างจริงครับแม่นเหลือเกินนี่ ให้9ไม่มี9 3หลัก ไอ้นี่ไม่มี3 3หลัก จริงๆเอาแค่10หน่วยมันเคยผิดงวดหนึ่งนี่มันเข้าหลักร้อยแต่งวดนี้มาเดินอีกหาย3หลักนี่งวด ตั้งแต่594มานะไม่ได้สั้นนะครับตั้งแต่594มาดูสิ2นี่หาย3หลัก2หาย3หลัก5หาย3หลัก9หาย3หลัก8หาย3หลัก4หาย3หลัก8หาย3หลักทุกงวดแหละครับท่านสมาชิกไปดูสูตรได้นะให้สูตรไปแต่งวดที่แล้วแล้วไอ้2สูตรนี้2อันนี้ให้ไปแต่งวดที่แล้วนะไปดูคลิปเก่านะครับ แต่ตัวเด่นนี้เดี๋ยวอาจารย์จะลงสูตรให้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนนะครับตัวเด่น3ตัวมาตัวนี้เดินดีมากไม่ใช่เดินใกล้ๆนะตั้งแต่405มานะท่านสมาชิกสูตรนี้เดินนานใช้งานมานานแล้วนะ ก็เหมือนไอ้สูตรนี้มีสูตรหนึ่งนะครับที่วางไว้เลยนี่สูตรนี้ที่ว่าที่เดินยาว10หน่วยที่จะ7สูตรเหลือสูตรเดียวเนี่ยดูเนี่ยตั้งแต่งวดไหนมาดูสินี่เนี่ย รอดอยู่สูตรเดียวอะเนี่ยงวดที่แล้วไง6 5612นี่เนี่ยงวดก่อนก็7834มา3ตัวงวดที่แล้วก็มา2ตัวอีก12งวดใหม่ก็ตกตัวเก่าอีกท่านสมาชิก5612อีกนี่เดินยาวเลยนี่ ไม่ได้เพิ่งทำนะสูตรเก่านี่จน นี่กระดาษจนยับยู่ยี่ยี่ไปหมดดูหนุนตั้งแต่106มาด้วยดิยังไม่ผิด สูตรอื่นผิดหมดอ่ะเหลือสูตรเดียวนี่สูตรเดียวนี่งวดที่แล้วก็บอกแล้วบอกอีกใครไม่มี5612 10หน่วยเนี่ยไม่ถูกหวยนะไปจับ65ไม่ได้ออกไปจับ65ไงท่านสมาชิกนี่ ผิดเราจับผิดก็ว่าผิดนี่ไปจับไปตามหวยนิมิตฝันเนี่ยบอกหวยพี่น้องแต่เขาก็เขียนบอกนะบอกว่า765หวยออกพี่น้องพูดอย่างนี้ แต่มันไม่ใช่พี่น้องตัวนี้กลายเป็น12ไงพี่น้อง <laughs> น้องพี่พี่น้องนั่นแหละนี่ ไปจับไอ้ตัว65ตัวนี้ไงแต่มันออกตัวนี้นะไปจับผิดเนี่ยงวดใหม่ก็ตกตัวเก่าอีกอ่ะ5612อีกอ่ะท่านจะพลิกเอาตัวไหนอ่ะ <laughs> สี่ตัวเนี้ยตัวเด่นนะครับแต่เมื่อกี้ก็ดับ2ไปแล้วนะง่ายแล้วเหลือ615แล้วท่านจะพลิก ดับ2กับ4ใช่ไหมแต่ตัวเด่นก็เหลือ5เหลือ6เหลือ1 2เราตัดทิ้งไปเลย2เราตัดทิ้งเหลือ165แล้วก็บังคับ10หน่วยนะครับนะใครไม่มี16 156อ่ะไม่ต้องไปเล่นเลย10หน่วยนะครับอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยนะครับนี่มาพบกันหลังหวยออกว่าเช็คสูตรว่าตัวไหนเข้าแต่อันนี้วางไปให้ไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะนี่วาง9ไปแล้ว วาง9ไปให้แล้วสูตรเก่านะสูตรนี้วาง9ไปแล้วนะครับ หลัก10เดี๋ยวหามาใหม่10มันผิดแล้วเหลือหลักหน่วยนี่มันได้อะไร เดี๋ยวหลักหน่วยได้อะไรนะครับนี่งวดที่แล้วได้2เห็นไหมครับนี่สูตรนี้สูตรงวดที่แล้วทั้งนั้นแหละนี่ที่ได้2นะครับแคปหน้าจอลองไปทำดูท่านจะไปยิกนะลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูนะครับนะ งวดนี้ ได้อะไร เว้นวรรคไว้ก่อน งวดนี้ได้3นะท่านจะไปยิก ได้3ตัวเดียวนะ เนี่ยได้3ตัวเดียวมันจะเข้าไหมเนี่ย หรือว่าจะผิด นะหรือจะผิดหมดทั้งคู่ เพราะงวดแล้วมันเข้า2หลักไงร้อยกับหน่วยงวดนี้มันจะเข้าไหมเนี่ย9กับ3หาหลัก10ถ้า9กับ3มามันง่ายไงท่านจะไปคลิกถ้ามันเข้าจริงนะก็อาจารย์ที่บอกเมื่อกี้516ใช่ไหม516ก็ยัดเข้าไปเลย นะครับถ้าตัวนี้มันเข้ามันก็ สมมติว่ามันเข้านะ9 1 3 9 5 3 9 6 3นะถ้าตัวจุดนี้ถ้ามันสองหลักมันเข้าเหมือนเก่าเมื่อกี้ตัวเด่นอาจารย์ทำให้ดู5 6 1 2แต่2เราตัดทิ้งไปแล้วก็เหลือ9 1 3 9 5 3 9 6 3ลองไปยิบลอตเตอรี่เสี่ยงดูนะครับนะอันนี้คือสูตรเก่าสูตรที่งวดที่แล้วมันเข้านะครับมันเข้า2หลักถ้าเผื่อมันเข้าอีกงวดหนึ่งนะครับแล้วก็เอา516ยัดเลย516ยัดหลัก10เลยนะครับนะ นี่เหลืออยู่3หางเองนะ นี่ลองไปดูนะครับลองไปดู3ตัวตรงๆเลยนะถ้าเดินอีกนะ นะครับนี่ลองไปดูนะครับเนี่ย นี่มันก็สวยดีนะครับ913 953 963นะครับ <laughs> ถ้าเดินอีกนะนี่สูตรนี้ ทำต่อให้ท่านจะมา หาหลักร้อยสูตรนี้ไงงวดที่แล้วนี่สูตรนี้นะครับนี่ท่านถามหา นี่สูตรนี้สูตรเก่านี่ครับ แคปหน้าจอลองไปทำดูได้ครับนี่แคปหน้าจอก็สูตรก็ให้แต่งวดที่แล้วแล้วนะครับนะ นี่มาพบกันหลังหวยออกนะครับนะพบกัน ไปจับผิดสูตรมันเข้าจริงบางที3ตัว2ตัวมาตัวยังเลือกผิดเลยนี่งวดนี้ ถ้าเอา703มาเคลียร์ล่ะท่านจะมาชิกโอ้3มันมีแล้วเนาะ703ก็ชน3ตัวนี้แล้วนะครับ เมื่อกี้ที่เขียนให้อะไรอ่ะ เขียนให้ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนอื่นไม่มีกั๊กให้ก่อนใครเลยนะครับ เดือนหน้าเดือนอะไรล่ะ อันนี้มัน เดือนกันยาใช่ไหมครับ16กันยาแล้วก็ กันยาก็ตุลาแล้วสิ1ตุลาแล้วเนี่ย ตุลาคมนะ ตุลาเดือนตุลาเนี่ยนะครับ ในเดือนนี้เดือนกันยายนเนี่ยตุลาคมใช่ไหมเดือนตุลานะครับ66ครับ ลองดูนะครับท่านจะไปลองไปดูนะ ไม่มีกั๊กให้ก่อนเลยนะ ไปถ้าไม่ชอบก็ ผ่านไปเลยนะครับอันนี้คือไอ้ที่ว่ามันเข้าร้อยกับหน่วยอ่ะงวดที่แล้วงวดนี้มันได้อย่างนี้ท่านจะไปยึดนะ ถ้ามันเข้าอีกก็เอา156 156ยัดเลย นะครับ นี่703มันชน3ตัวนี้ท่านจะมีชน3นะครับชน3นะฮะ3หลักหน่วย ถ้าอีกสูตรหนึ่ง นี่581มาเคลียร์581มาเคลียร์581มาเคลียร์ไอ้ชุดนี้มันจะหายนะ เพราะมันไม่ติด581ใช่ไหมครับนี่การเคลียร์หัวอย่างนี้นี่581มาตัวนะครับ อันนี้ไม่มี581เลยเราก็เบาได้นะเราอันนี้เบา อันนี้เบาเลยขีดก็คือไม่เอาหรือเบาเลยนะถ้าจะเข้าจริงๆก็แค่2หางอีกนะ ลองดูนะครับหยิบลอตเตอรี่ลองดูนี่สัก2หางนี่ครับนี่ ให้ต้นๆเลยแม่นดีละเพราะมันสูตรไม่เยอะไงถ้าสูตรใกล้ๆสูตรเยอะมันเต็มเลยมันอาจารย์ก็เมาสูตรเหมือนกันไม่ใช่ไม่เมา <laughs> เมาเหมือนกันนะครับนะนี่ลองไปดูนะไอ้ก็สวยเหมือนกันนะ913เลขฝรั่งไม่ออกแต่เลขไทยเขาไม่ถือหรอกแต่ฝรั่งก็ถือไอ้913นี่ นะครับนี่953สวยนะครับท่านจะไปเผื่อไอ้5ตัวนั้นตัวเดียวอ่ะที่ว่ามา100งวดที่แล้วอ่ะ งวดนี้มันเผื่อมันมา10อ่ะเผื่อมันมา10ได้นะคือนี่ตัวนี้ก็สวยนะท่านสมาชิกนี่อย่างนี้เคลียร์ได้581มาตัว703มาตัวนะนี่เขาเรียกว่าเคลียร์เวลาไปจับผิดเองไปจับ6ไง692ไปจับ6นู่นนะ งวดนี้925ไปจับ5นู่นไม่ได้จับ9กับ2เลยไปจับนู่นเลยครับไปจับ6ไปจับ6ไปตามนิมิตฝันไงบอกว่า เขามาเขียนให้765เลยล่ะ765แล้วบอกยังบอกอีกว่าหวยพี่น้องเราก็มันจะออกแบบไหนมันไม่ออกที่บอกหรอกมันเขาบอกแนวทางเฉยๆแต่ไม่ได้ออกที่เขียนให้หรอกนะครับนะบางทีก็เป็นเนี่ยบอกเป็นแนวทางเป็นแนวทางแค่นั้นเอง นะครับบางทีนี้ฝันก็บางทีก็ครูบาอาจารย์มาบอกก็เป็นแนวทางให้เราใช้หมองคิดเองอะ <laughs> ว่างั้นเด้อ นะครับนี่ดูนะครับชอบก็ลองดูนะครับนี่2ชุดนี้นะให้ก่อนเลยก่อนเปิดปฐมฤกษ์แล้วให้ก่อนเลยนะไม่มีกักเลยนะครับนี่ถ้าสูตรนี้ยังเดินนะ นี่สูตรนี้ยังเดินนี่สูตรนี้ถ้ายังมันเดินอีกนะครับท่านถามหาเยอะเหลือเกินสูตรนี้ลงให้ก่อนเลยก่อนเพื่อนเลยว่างั้นเด้องวดจะมันเข้า2หลัก งวดนี้เผื่อมันเข้าอีกนะครับถ้ามันเข้าอีกก็ตรงๆแน่นอนเพราะว่า156มาตัวหนึ่ง156 12แต่2อาจารย์ตัดไปเลยเพราะว่ามัน เลข รับกินน่ะ2กับ4นะครับนี่มันจะเหลือแค่นี้เอง913 953 963แต่เน้นๆคือ2ชุดนะเน้นๆคือชุดนี้ กับชุดนี้2ชุดนี้นะครับเน้นๆนะเน้นๆ2ชุดนี้นะครับนะ แต่ชอบชุดนี้นะส่วนตัวนะ ส่วนตัว <laughs> ชอบชุดนี้นะนี่ ชอบตัวนี้นะครับ นี่ หวยมันมา เราจับทางอาจารย์ไปจับทางผิดไงไปจับให้สมาชิกห้องหลังบ้านน่ะ ไปจับกะเห็น7มันมาอย่างงี้ก็ถูกนะก็จับถูกว่า8ถ้ามาหลักร้อยเพราะมัน8มันมา10ไง8มาหน่วยนะครับเห็น7มาร้อย7มา10ถ้า7มาหน่วยไปดักไว้เลย817 867นะครับกลายเป็น2ถ้ามา7มานี้หน่วยโอ้โห สมาชิกนี่รวยไม่หวัดไม่หวานเพราะตัวเน้นด้วยนะตัวเน้นด้วยตัวเน้นหลังบ้านด้วยนะครับท่านสมาชิกไม่ใช่ว่าโม้เรื่องจริงถ้าไม่จริงให้หลังบ้านตัวนี้นะก็ถอนงอกนะครับนะถอนงอกนะเอาความเท็จมาพูดไม่ได้นะครับ หลังบ้านชุดหลังบ้านนะครับ ชุดหลังบ้านชุดหลังบ้านนะครับ มันมีนะครับไม่ใช่ว่า หวยป้าปอนก็หวยพระเข้า นะครับ นี่นะครับท่านจะมานี่ชุดหลังบ้านจะให้อย่างนี้ครับแต่งวดก่อนเข้าบนเข้าล่างแต่สลับกันนี่ไง ให้817เน้นๆเลยนะ แล้วก็867แล้วก็ชุดเดียวไปนี่ชุดนี้8 9กัน8ถ้าหลุดมันเป็น917ยังเน้น17นะแต่ข้างล่างก็ให้5ผิดครับไปออกออมสินไปออกธกสโทษทีไปออกธกสนี่15เม็ดเดียวไหมนะครับนี่ ให้เม็ดเดียวนะครับนี่ให้แค่นี้เองนะครับแต่ให้สูตรเยอะจริงแต่ห้อง VIP เราจะให้แค่หลังบ้านให้แค่นี้เองไม่ได้ให้ นี่บน4ชุดล่าง4ชุดนี่นะครับแต่3ตัวจะให้3ชุดอย่างนี้ตลอดนะครับให้3ตัวนี่ให้817 867นะครับไปเน้น7ไงถ้าเน้น2ก็เต็มเต็มเลย <laughs> นะครับนะผิดก็คือผิดนี่ครับนี่ให้หลังบ้านอย่างนี้นะครับนี่แต่อันนี้สูตรให้ในทาง YouTube ให้อย่างนี้ <laughs> เป็นอย่างให้8อย่างนี้ นะครับนี่ให้อย่างนี้นะครับนะนี่ งวดใหม่ก็9นะ ไอ้ตัวนี้งวดนี้ได้9ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องลงมาแล้วมันผิดนะครับเอาที่ถูกก่อน <laughs> เอาหลักหน่วยงวดแล้วมันได้2นะครับงวดนี้ได้3นะครับนี่สูตรนี่แคปลองไปทำดูนี่แคปนี่งวดได้2นะครับนี่นะครับนี่พบกันหลังออกนะครับไอ้ตัวดับท่านจะถามหาก็ให้ไปแล้วนะครับนะไปถ้าอยากได้สูตรก็ไปดูคลิปเก่าได้นะครับเดี๋ยวเพราะสูตรมันทำยากกับท่านจะไปยิกอาจารย์ถึงไม่ลงให้มันหลายจุดเหลือเกินนะครับดับ2กับ4นะครับ3หลักนะ แต่ตัว2นี่เคยผิดครั้งหนึ่งไปหลักร้อยนะไปหลักร้อย โอ้สูตรนี้ตัว4นี่ไปหลักร้อยครั้งหนึ่งสูตรนี้ไปหลักร้อยครั้งหนึ่งแต่สูตรนี้ยังไม่เคยผิดเลย ตั้งแต่196มา3หลักตลอดนะครับ196ไม่ใช่เพิ่งนะตั้งแต่ โอ้ยตั้งแต่ปีมาโวเลยนะครับเนี่ยแต่ปีนี่นู่นแล้วตั้งแต่136แล้วมา807ตั้งหลายงวดนะไงเดินยาวกว่าสูตรนี้อีกนะ สูตรนี้แค่เดินแค่594นะ594งวดนี้นะครับสูตรหลังนี่ครับสูตรนี้ตั้งแต่นู่นนะ ตั้งแต่ปี64แล้วมั้ง <laughs> นะครับยาวเลยนะครับยาวเลยตัวเดียวมาตัวเดียวให้สูตรไปแล้วนะให้สูตรไปแล้วสูตรมันหลายจุดนะถ้าจะมี หายากนะสูตรไอ้ดับ3ตำแหน่งนะครับถ้าได้5-6สูตรก็ดีครับจะได้หวยน้อยไงนะครับวันนี้ได้2สูตรเดี๋ยวหาเพิ่มให้ท่านจะไปชิกนะเดี๋ยวมาเรียงดูไอ้ตัวไอ้3หลักนี่นะครับนะมาเรียงดูนะครับนี่นะครับวันนี้ได้2กับ4นะท่านจะไปชิกนะก็นี่แหละครับนี่พบกันหลังบอกขอให้ไปหยิบลอตเตอรี่นะก่อนอื่นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางนะครับนะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองนะครับเดี๋ยวสูตรนี้จะส่งมาห้อง VIP นะสูตรนี้ท่านถามหาสูตรเกียร์นะครับเดี๋ยวค่อยทยอยให้นะครับนะพรุ่งนี้ก่อนวันนี้ขอ พักเมื่อวานก็พักผ่อนมันหวยเพิ่งออกเนาะให้พักผ่อนพักสมองให้มันลื่นหน่อยไปเครียดเกินไปเดี๋ยวก็ไม่ดีนะครับนะเราก็พักผ่อนบ้างนะครับนะนี่ผสมมาเลิกก็เลยวันนี้พบลังหลวงก็ฝาก2ชุดงามๆนี้ให้ท่านสมาชิกในอ้อม แขนให้ท่านไปพิจารณาดูลอตเตอรี่ดูเผื่อจะได้ ไม่ที่1ก็ที่2ที่3ที่4ที่5นะครับ และเลขท้าย3ตัว2ตัวให้ลุ้นอีกนะเราสนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นเท่านั้นนะครับแค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมนะเดี๋ยวหาคัดสูตรก่อนครับคัดสูตรที่มันผิดออกก่อนนะครับผมสวัสดีครับ